สวัสดีครับ มาดูเหรียญของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนะครับ วัดห้วยด้วนอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์กันอีกหนึ่งรุ่นนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นเจ้าสัวมหาเศรษฐีนะครับผม เดี๋ยวจะแกะดูรายละเอียดกันนะครับ อันนี้ก็ยังเป็นซีลเดิมนะครับผม เนื้อหารายละเอียดจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวแกะดูนะครับ เป็นเหรียญรูปไข่นะครับ ห่วงหูเหรียญในตัวนะครับ ไม่ได้เจาะรูนะครับผม เหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อทองฝาบาทลงยาสีฟ้านะครับ ลงยาจีวรสีเหลืองนะครับผม จำนวนการสร้างเหรียญ รายการนี้นะครับ สามร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ เป็นรายการที่ ยี่สิบแปด นะครับผม องค์หลวงพ่อครึ่งองค์นะครับ หันข้าง หลวงพ่อจะหันหน้ามาทางซ้ายมือนะครับผม รุ่นจะปั๊มเป็นตัวหนังสือเจ้าสัวนะครับ อยู่ด้านบนนะครับ ส่วนด้านล่างก็จะปั๊มเป็นชื่อหลวงพ่อนะครับผม ก็จะมีดอกจันแล้วก็ หลวงพ่อพัฒน์ ปุญญกาโมนะครับ ก็จะมีดอกจันนะครับ ส่วนพื้นเหรียญนะครับ เขาก็จะคุยพื้นก่อนที่จะลงยานะครับ เพื่อความติดแน่นของยาที่ลงไปนะครับผม แล้วก็จะมีความสวยงามนะครับ ตรงสังคติ จะเห็นรอยต่อผ้านะครับ ชัดเจน แล้วก็จะมีตัวอักษรจีนนะครับ ปั๊มเอาไว้นะครับ ดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับ จะเห็นเป็นตัว อักขระยันต์นะครับ ของด้านหลังเหรียญเนี่ยนะครับผม แล้วก็จะมี ถุงเงินถุงทองนะครับ มีอยู่สามถุงนะครับผม ถุงแรก จะปั๊มรวยนะครับ ถุงที่สองเงิน ถุงที่สาม ทองนะครับ รวยเงินทองนะครับ ตรงตัวหนังสือก็จะปั๊มเป็นเจ้าสัวมหาเศรษฐี แล้วก็จะมีไก่นะครับ อยู่ซ้ายขวานะครับ ระหว่าง ถุงเงินถุงทองนะครับผม ส่วนหมายเลขเขาจะตอก ไว้ตรง ใต้ถุงเงินถุงทองนะครับ สำหรับเหรียญรุ่น เนื้อทองฝาบาทนะครับผม ส่วนตัวหนังสือด้านล่างครับจะเป็นตัวหนังสือโค้งเป็นภาษาไทยนะครับ จะปั๊มเป็นชื่อวัดทานทหาร วงเล็บ ห้วยด้วน อำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์นะครับ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับผม แล้วเขาก็จะต่อกำกับ ตัวนะนะครับ อักขระยันต์ตัวนะไว้ทางด้านบนของเหรียญนะครับผม พื้นเหรียญจะ เรียบนะครับ คล้ายๆเป็นเส้นสายฝนเลยนะครับ ที่พื้นเหรียญด้านหลังนะครับ เหรียญรูปไข่ ด้านหลังของเหรียญนะครับก็ จะมีพระคาถาแล้วก็มี ยันพุทธซ้อนหรือ ยันพระเจ้าห้าพระองค์นะครับ เป็นยันในทางเมตตามหานิยมนะครับแคล้วคลาดคงกระพันนะครับความสำเร็จนะครับผม ยันพระเจ้าห้าพระองค์นะครับผมนั้นก็ประกอบด้วย นะโมพุทธายะนะครับซึ่งเป็นพระนามของ พระกกุสันโธมาเป็นอักขระยันตัวนะนะครับ พระโกนาคมมโน มาเป็นอักขระยันตัวโมนะครับ พระกัสสโปมาเป็นอักขระยันตัวพุทธ พระโคตโมมาเป็นอักขระยันตัวทานะครับ พระอริยศรีเมตไตรโยนะครับมาเป็นอักขระยันตัวยะนะครับ ส่วนบท บริกรรมคาถานะครับพระคาถานี้ก็ใช้นะโมพุทธายะ จะพะกะสะ พามา นาอุกะ สะนะทุ เนระกัมชา มหาทิพสมา พุทโธอิติมะอะอุนะครับ ก็เป็นพระคาถาที่สวด กำกับอาราธนานะครับบริกรรมคาถานี้นะครับผม ส่วนรายละเอียดอื่นๆนะครับถ้าเป็น หูเหรียญก็ไม่ได้ต่อโค้ดหรือว่าตัวเลขนะครับ ด้านข้างเหรียญนะครับ ถ้าจะสังเกตตัวตัด ตรงขอบตัดนะ ก็จะมีลายเส้นร่องรอยการตัดให้เห็นบ้างนะครับผม ทั้งสองด้านนะครับ การตัดขอบ ค่อนข้างเรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะลบมุมนะครับทางด้านหน้าเหรียญนะครับ จะเป็นสโลปนะครับ แอดพระเครื่องก็มาให้ดูกันอีกหนึ่งเหรียญนะครับผมสำหรับ เหรียญรุ่น เจ้าสัวมหาเศรษฐีนะครับของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโม วัดห้วยด้วนอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์นะครับก็เหรียญนี้แอดพระเครื่องก็ขอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม